สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ก็พาท่านมาอยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ครับวันนี้ผมจะพาท่านนะครับ แอวชวนแอวเหนือนะครับในเส้นทางเชียงใหม่ลำพูนลำปางครับวันนี้เราจะใช้ยานพาหนะคือเดี๋ยวเราจะได้เที่ยวรถแดงที่เมืองเชียงใหม่ขึ้นรถไฟไปลำพูนนั่งรถรางเที่ยวแล้วก็ขึ้นรถไฟอีกครั้งไปยังจังหวัดลำปางครับและเมื่อถึงที่นั่นเราก็จะเปลี่ยนยานพาหนะเป็นรถม้าสนุกสนานแค่ไหนตามไปกันเลย
รถสองแถวแดงนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ คนเชียงใหม่หรือนักท่องเที่ยวมักจะเรียกสั้นๆว่ารถแดง โดยรถแดงนี้ใช้สำหรับเดินทางภายในตัวเมือง เดินทางระยะสั้นๆ รอบอำเภอเมืองเชียงใหม่ ไปไหนไปหมดเลยครับ
ครับเพื่อนๆและตอนนี้นะครับบีก็มาอยู่บนรถแดงแล้วครับมาเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้นั่งรถแดงเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเลยครับเพราะเขาเป็นหนึ่งในพาหนะประจำถิ่นที่นี่เลยนะมาทริปนี้ก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสด้วยดีใจที่สุดเลยครับ
สำหรับการเดินทางขนส่งมวลชนภายในจังหวัดเชียงใหม่ เรียกได้ว่ามีหลากหลายพอๆกับกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้ ทั้งรถยนต์ แกร็บคาร์ แกร็บไบค์ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถสองล้อถีบ แต่ที่เป็นจุดเด่นของจังหวัดก็คือรถแดงเชียงใหม่ หลังจากนั่งรถแดงชมบรรยากาศยามเช้ารอบเมืองเชียงใหม่ เขาก็พาเรากลับมาที่สถานีรถไฟเชียงใหม่อีกครั้งครับ เพื่อที่เราจะได้นั่งขบวนรถไฟพิเศษ ขบวนปฐมฤกษ์เส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ 3 จังหวัด เชียงใหม่ ลำพูน และลำปาง เพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟ 3 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ในการตกแต่งขบวนรถไฟและห้องโดยสารให้มีความสวยงาม แสดงออกถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนบน ทั้งนี้จะช่วยให้ผู้โดยสารได้สัมผัสกลิ่นอายบรรยากาศล้านนาตลอดการเดินทาง โดยเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากสถานีเชียงใหม่ไปยังสถานีรถไฟลำพูน เยี่ยมชมย่านการค้าโบราณ และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ประจำจังหวัด อาทิ กู่ช้าง กู่ม้า วัดพระธาตุหริภุญชัย อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี คุ้มเจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์ ต่อด้วยสถานีลำปาง เพื่อเดินทางโดยรถม้า เยี่ยมชมวัดศรีรองเมือง วัดปงสนุก ชุมชนประตูป่อง ชุมชนท่ามะโอ ชุมชนศพตุ๋ย ชุมชนรถไฟนครลำปาง และปิดท้ายที่สถานีรถไฟขุนตาล ไปที่จุดถ่ายภาพและสะพานข้ามทาชมพู ก่อนเดินทางกลับถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพ
ที่ช้างมันเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็เลยได้เอาส่วนที่เป็นงาหงายขึ้นข้างบน นะครับชี้ขึ้นไปข้างบนฟ้าเพื่อ ไม่ให้งาเนี่ยชี้ไปโดนใคร นะครับอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อโบราณนะครับเมืองลำพูนก็จะเป็นเมืองเก่าแก่อายุกว่า 1,300 ปีนะครับสร้างขึ้นในสมัยของพระนางเจ้าจามเทวี
ครับเพื่อนๆหลังจากนั่งรถไฟมานะครับไม่นานฮะจากสถานีเชียงใหม่ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีลำพูนแล้วเราก็เปลี่ยนยานพาหนะเป็นรถรางครับได้มีโอกาสชมเมืองแล้วก็มาจอดแวะที่นี่ครับหนึ่งในสถานที่หลักที่มาลำพูนแล้วพลาดไม่ได้เลยก็คือนี่ฮะวัดพระธาตุหริภุญชัยครับพระธาตุที่เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนนี่เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมพร้อมกันตามมาครับ
วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูน มีถนนล้อมรอบ4ด้าน สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1651 มีสิ่งที่น่าสนใจคือซุ้มประตู ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณวัด ต้องผ่านซุ้มประตูก่ออิฐถือปูน ประดับลวดลายวิจิตรพิสดาร เป็นฝีมือโบราณสมัยศรีวิชัย ประกอบด้วยซุ้มยอดเป็นชั้นๆ เบื้องหน้าซุ้มประตูมีสิงห์ใหญ่คู่หนึ่ง ยืนเป็นสง่าบนแท่นสูงประมาณ1 เมตร เมื่อผ่านซุ้มประตูเข้าไปแล้ว จะเห็นวิหารหลังใหญ่ เรียกว่าวิหารหลวง เป็นวิหารหลังใหญ่มีพระระเบียงรอบด้าน และมีมุกออกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ภายในประดิษฐานพระพุทธสิทธิมณีศรีหริกุลชัย เป็นพระประธาน วิหารนี้สร้างขึ้นใหม่แทนวิหารหลังเก่าซึ่งถูกพายุพัดพังทลายไปเมื่อปีพุทธศักราช 2466 วิหารหลวงใช้เป็นที่บำเพ็ญกุศลและประกอบศาสนกิจทุกวันพระ ทางด้านหลังของวิหารหลวงคือพระบรมธาตุหริกุลชัย เป็นเจดีย์แบบล้านนาไทยแท้ๆที่ลงตัวสวยงาม ภายในบรรจุพระเกศบรมธาตุบรรจุในโกศทองคำประดิษฐานในพระเจดีย์ประกอบด้วยฐานปัดแบบฐานบัวลูกแก้วย่อเกล็ด ต่อจากฐานบัวลูกแก้วเป็นฐานเขียงกลม3ชั้นตั้งรับองค์ระฆังกลมบัลลังก์ย่อเหลี่ยม เจดีย์มีลักษณะใกล้เคียงกับพระธาตุดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่ สูง 25 วา 2 ศอก ฐานกว้าง 12 วา 2 ศอก 1 คืบ
เกือบจะ 40 ปีแล้วนะครับในการก่อสร้างอนุสาวรีย์เพื่อรำลึกถึงพระนางเจ้าจามเทวีนะครับลองสังเกตดูที่องค์อนุสาวรีย์นะครับจะเห็นว่า
หลังจากเที่ยวจังหวัดลำพูนได้ครบตามกำหนดการแล้วเราก็กลับมาขึ้นรถไฟนั่งทานอาหารกลางวันแบบชิลๆบนรถไฟระหว่างทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดลำปางครับ เมื่อถึงสถานีจังหวัดลำปางเราก็ได้พบกับชาวบ้านที่นำผลิตภัณฑ์โอท็อปขึ้นชื่อของที่นี่มาวางจำหน่ายไว้ดูแลนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราเลยครับ ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วเราก็พาท่านเปลี่ยนยานพาหนะซึ่งมาถึงจังหวัดลำปางแล้วพลาดไม่ได้ที่เราจะต้องนั่งรถม้ากันครับ ลำปางเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ยังคงมีรถม้าให้บริการในระยะทางใกล้ๆภายในตัวเมือง และยังแสดงถึงความมีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นความเป็นมาของรถม้าลำปางเริ่มจากในรัชกาลที่ 5 ทรงสั่งรถม้าจำนวนมากมาใช้เป็นรถหลวงและหลังจากนั้นรถม้าก็ถูกแทนที่ด้วยรถยนต์มีการใช้รถม้าในการเดินทางระหว่างสถานีรถไฟลำปางกับตัวเมืองในปัจจุบันไม่ได้ใช้รถม้าเป็นยานพาหนะหลักแล้วแต่จะใช้ในการท่องเที่ยวชมรอบเมืองมากกว่า รถม้าก็ได้พาพวกเรามาถึงวัดปงสนุกซึ่งตั้งอยู่ณหมู่บ้านปงสนุกตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ เป็นวัดสำคัญคู่เมืองลำปางสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอนันตยศราชบุตรของพระนางจามเทวีแห่งหริภุญชัย
ครับเพื่อนๆและตอนนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ก็มาถึงที่จังหวัดลำปางแล้วครับเมื่อกี้เราถึงที่สถานีรถไฟลำปางเปลี่ยนยานพาหนะเป็นรถม้าแล้วตอนนี้ก็พาเรามาอยู่ที่วัดปงสนุก
ปงสนุกใช่แล้วค่ะค่ะ
นะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่บูนะครับพี่บูก็เป็นมัคคุเทศท้องถิ่นซึ่งเดี๋ยวจะให้ความรู้เรา
สวัสดีค่ะ ท้องถิ่นใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องมาที่วัดปงสนุกนี่ครับพี่
เรามาดูก่อนนะคะว่าคำว่าปงสนุกเนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะ
ครับ
ปงสนุกก็คือหมายความว่าความสนุกสนานนะคะแล้วก็ที่วัดนี้นะคะเป็นวัดที่เก่าแก่นะคะของจังหวัด
อ่าฮะ
ลำปางนะคะ สร้างในปีนะคะ 1223 นะคะ โดยนะคะท้าวนะคะอนันตยศและมหันตยศซึ่งมาจากลำพูนค่ะซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มากเลยนะคะ
อ๋อ ครับแล้วทางด้านหลังเรานี่คืออะไรครับพี่
เราเรียกว่านะคะวิหารจตุรมุขนะคะ ซึ่งเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิหารพระเจ้าพันองค์นะคะ ซึ่งมีนะคะพระพุทธรูปนะคะ ประดับนะเรียงรายอยู่นะคะ ประมาณสัก 1,080 รูปนะคะเป็น10 องค์นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะก็จะมีพุทธรูปนะคะ4ทิศนะคะประจำทั้ง
อ่า
4 ทิศเลยนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะได้รับนะคะรางวัลจากยูเนสโกนะคะในสาขานะคะ Award of Merit นะคะถือได้ว่าเป็นนะคะการนะคะอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมดีเด่นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรามาดูนะคะสถาปัตยกรรมนะคะของพม่านะคะของจีนแล้วก็ของไทยด้วยนะคะ
อืมโอ้
และก็วิหารหลังนี้นะคะเป็นวิหารต้นแบบนะคะของหอคำในของจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะของแม่สวยค่ะ
โอ้โหนี่มาที่นี่นี่มาถึงลำปางนี่พลาดตรงนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะเป็นไฮไลท์ค่ะค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณพี่บูมากครับ
หลังจากสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดปงสนุก เราก็กลับมาขึ้นรถม้า ซึ่งรถม้าจะพาเรากลับไปที่สถานีรถไฟนครลำปาง เพื่อเข้าสู่ช่วงการเดินทางขากลับครับ โดยระหว่างการเดินทางขากลับ เราก็จะแวะเที่ยวกันที่อุโมงค์ขุนตาล ซึ่งเป็นอุโมงค์รถไฟลอดผ่านที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวถึง 1,352 เมตร ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ระหว่างอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง กับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2450 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2461 โดยการรถไฟแห่งกรุงสยาม โดยมีพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน เป็นผู้บัญชาการ และมีนายช่างชาวเยอรมัน ชื่อเอมิล ไฮเซนโฮเฟอร์ เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างทั้งหมด
ครับและตอนนี้เราก็เข้าสู่การเดินทางขากลับแล้วครับรถไฟพาเราออกจากสถานีลำปางผ่านตรงนี้ครับอุโมงค์ขุนตาลฮะเป็นอุโมงค์รถไฟนะครับมีความยาว 1,352.10 เมตรครับก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2461 ฮะถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟนะครับแห่งแรกในเมืองไทยครับแหมถ้าเกิดมาตรงนี้ ไม่ใช่ว่าทุกขบวนจะมีการแวะนะครับวันนี้ของพวกเราพิเศษมากจริงๆเลยครับ ครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับไกด์บีพาทัวร์ก็อยู่ในช่วงการเดินทางขากลับมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ เมื่อสักครู่เราแวะกันที่อุโมงค์ขุนตาลครับ ลงไปถ่ายรูปเรียบร้อย ตอนนี้ขบวนรถไฟขบวนพิเศษนี้ก็จอดให้พวกเราอีกหนึ่งครั้งก่อนกลับครับ ก็คือบริเวณสะพานรถไฟทาชมภู ซึ่งเป็นสะพานรถไฟที่เป็นสะพานคสลที่สวยงามมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุด ที่ส่งท้ายพวกเราก่อนจบทริปนี้ครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์แฟนเพจไกด์บีพาทัวร์แล้วก็กด subscribe YouTube ช่องไกด์บีพาทัวร์ด้วยครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ